ำไมนอนตื่นมาแล้วปากเหม็นจัง ตอนกลางวันกินนู่นกินนี่เยอะแยะยังไม่เห็นเหม็นขนาดนี้เลย เออ เคยสงสัยเหมือนกันครับตอนเด็กๆ รู้ไหมความลับของเรื่องนี้คืออะไรครับ คือน้ำลาย น้ำลายเนี่ยนอกจากจะมีเอนไซม์อะไมเลสช่วยย่อยแป้งได้นิดหน่อยแล้วเนี่ย นางยังสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วย กลางวันเนี่ยเป็นภาวะที่ active น้ำลายเนี่ยจะหลั่งออกมาประมาณนาทีละหนึ่งซีซีครับ แต่เวลาที่เราขยับปากเยอะพูดเยอะๆกินข้าว หรือแค่มองเห็นอาหารที่เราอยากกินน่ะ น้ำลายมันก็จะถูกสั่งให้หลั่งออกมามากขึ้น ก็จะเกิดการไหลเวียนของน้ำลายขี้ฟันแบคทีเรียในปากแล้วเราก็กลืนลงไป มันเลยไม่หมักหมมไงฮะ พูดง่ายๆนะน้ำลายเนี่ยมันคือยาบ้วนปากที่ธรรมชาติสร้างเอาไว้ให้เราครับ แต่เราไม่ได้บ้วนมันเฉยๆทีนี้กลับกันครับตอนนอนร่างกายเข้าสู่ระยะพักน้ำลายจะหลั่งน้อยลงไอกระบวนการไหลเวียนของน้ำลายในปากมันก็น้อยไงมันก็เลยเกิดการหมักหมมของแบคทีเรียแล้วก็ส่งกลิ่นบูดออกมาครับนี่แหละนอนตื่นมาเลยปากเหม็นทั้งๆที่ไม่ได้กินอะไร ทีนี้คิดตามอีกหน่อยหนึ่งนะครับมันมีภาวะอื่นอีกไหมที่ทำให้น้ำลายหลั่งออกมาน้อยมีครับเช่นภาวะขาดน้ำขาดอาหารอากาศร้อนจัดอยู่ในภาวะเครียดจัดหรือว่าชื่อโรคแปลกๆแบบ Sjogren syndrome หรือว่าการใช้ยาหลายๆชนิดทำให้น้ำลายน้อยได้หมดเลยครับซึ่งอันนี้ก็ทำให้มีกลิ่นปากแล้วก็ทำให้ฟันผุง่ายขึ้นด้วยนะครับร่างกายเราเนี่ยมันมหัศจรรย์ตรงนี้เรื่องจุกจิกจุกจิกพวกเนี้ยเนาะว่าไหมฮะ